สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ อิทากวาใน skin มนุษย์ล่องหน
หายตัว
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนิดทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V แล้วในวันนี้เนี่ยก็ถึงคิวการมารีวิว skin ใหม่ของน้องอิทากวา มนุษย์ล่องหนนั่นเอง ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าแว็บแรกที่เห็นโปสเตอร์ skin นี้ของน้องนะ ดูยังไงก็ไมเคิลแจ็คสันนะแก เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าใน gameplay skin นี้จะเฟี้ยวขนาดไหนทุกคน Let's go
A few minutes later.
เป็นยังไงบ้างคะครูอิทากวาแหมชูนี่เนี่ยปอแปะตั้งใจต่อให้ชักคือเลยนะ หวังว่าคงจะพอดีนะคะมีตรงไหนละไปหรือว่าหลัวไปหรือเปล่าคะ ครูอิทากวาคะ มึงจะฮิฮิอีกนานไหมเนี่ย ว่ามึงพอได้แล้ว
เอาละค่ะ กดเจอห้องไปที่เรียบร้อยนะคะ กับแบบโอ้ความทรงจำของลีโอ อันนี้ถือว่า map ไม่ค่อยแกงเท่าไหร่นะคะทุกคน เพราะว่าไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็ก
แต่ผมไม่เล็กนะครับ
ไม่เชื่อไหนขอดู
หมายถึงนกนะ
ใช่ ฉันขอดูนกของเธอ แควกแควกตอแหลมันจะขอดูอย่างอื่นแควกแควกอะแต่ว่าโอ้โห มีตัว stun 2ตัวขนาดนี้คิดว่ารอบนี้คิวต้องเอาตัวทองมาแล้วว่ะแก
เฮ้ย ถ้าชนไม่ได้อะโดนด่านะ
ว้ายตีกันเลยค่ะอยู่ข้างคนชนะนะคะ
A few minutes later.
เอาล่ะโหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับแบบความทรงจำของลีโอ เริ่มเกมมาก็ขอดูดเก็บ stack ก่อนเลยแล้วกันจะว่าไปข้างหน้าเนี่ยมีเซอร์หรือเปล่านะ โอ้ยแถวนี้ไม่มีแม้แต่หูเลยแสดงว่าไปเกิดกันที่อื่นสินะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า อีไลเห็นนะแหมคิดว่าเนียนมากมั้งชุดสีขาวน่ะไหนขอดูหน่อยสิว่านกของเธอจะใหญ่จริงอย่างที่เธอแอบอ้างหรือเปล่า เอาล่ะคงจะได้เวลาดูดแบบ moonwalk จุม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 โอ๊ยโถเอ้ยเกือบได้แผลแล้วมันพับไม้ทันซะก่อนฝากไว้ก่อนเถอะอีไลนี่แน่ เธอน่ะหนีไมเคิลแจ็คสันคนนี้ไม่ได้หรอกนะเร่งความเร็วแล้วก็ฟาดแม่งตีโดนสักที เอาละดูดแบบ moonwalk moon moon อะติด moon ติด โอ้โหรอบหน้านี่นกน่าจะมาแล้วว่ะทุกคนอ่ะ buff ความไวไปก่อนหนึ่งต่อมานี่เลยไหนโชว์นกให้เราดูหน่อยดิฉันอยากเห็นนกของคุณนี่ไงไอ้นกตัวนี้นี่เองปลด stack หนึ่ง เอาละอีไลคงจะไปต่อหรือพอแค่นี้จะเล่นแมสตรงนี้จริงๆหรอจะเล่นอย่างนี้จริงๆใช่ไหมนี่ เอาล่ะเรียบร้อยไปหนึ่งแล้วก็ทางสะดวกนะคะทุกคนหูไม่ขึ้นค่ะไม่มีใครมารอชนแน่นอนจับนั่งได้แบบสบายใจแฮเอาล่ะน้องอีไลนั่งไปก่อนเลยนะคะ เอาล่ะจับนั่งเสร็จแล้วก็ moonwalk โชว์ไปหนึ่ง step อ่ะตึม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 เอา moonwalk มาเจอคนตรงนี้พอดีเอาเป็นตัวช่วยซะด้วยอุ้ยเขากดไฟวิวทันนะแม่โอ้ยอย่ามาทำอย่างนี้มันเจ็บนะเว้ยรู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่าโอ้ยแลกกันไปคนละแผลสองแผลดีนะว่าโอ้ยแม่ก็กระเด็นไกลเกินกำลังจะบอกว่าดีนะว่าได้แผลพอดีนะแต่ว่าคนนี้จะไปไหนเอ่ยจะไปไหน เอ้ยฉันไม่ยอมให้เธอหนีไปไหนหรอกนะอีไลเพราะว่าเธอกับนกของเธอน่ะจะต้องอยู่กับฉันตลอดไป คนนี้ฉี่จองไว้แล้วคนอื่นห้ามยุ่งนะคะฮิฮิโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตอนนี้ผมมีคำถามเดียว นายน่ะ รีบมาเร่งเฟสทำไมวะ
เอารีบมาช่วยแบบนี้ก็เสร็จสิครับอุ้ยไปตีโดนคริกเก็ตเฉยเอาอีไลลูกวิ่งลูก <laughs> ว่าอีไลด่าในใจแล้วตอนนี้โอ้โหน้องเขายังมีใจสู้อยู่ว่ะสุดยอดที่สุดไปเลยลูกหนูนี่มันนักสู้จริงๆเอาล่ะคราวนี้ก็กลับไปนั่งรอเพื่อนที่คฤหาสน์ก่อนเลยนะลูกนะมาเลยเอาเก้าอี้ตรงนี้แล้วกันนะลูกเนาะ
เดี๋ยวเก้าอี้เก่าของเราตรงนู้นให้คริกเก็ตไปนั่งแล้วกัน
เอาไปเลยบินก่อนเพื่อนแล้วก็กลับไปหาคริกเก็ตแป๊บ อ้าวสมภพมาช่วยเพื่อนเหรอไม่ให้ช่วยไม่ให้ช่วยมานี่มานี่เลยแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วไอ้สมภพมันรอดักชนแน่เพราะฉะนั้นพี่มีเกาะทองกับน้อง บ้องหัวไปหนึ่งแล้วก็รีบจับนั่งก่อนทุกคน เอาล่ะนั่งลงไปเก้าอี้ยังอุ่นๆอยู่เลยนะฮิฮิ เสร็จแล้วก็โชว์ step moonwalk ไปอีกดึงตึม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 อาตาเอ๋แหมไม่ต้องตกใจพี่มาทุกวันน้องพี่มาทุกวัน โอ้โหพี่ก็ตีลึกเกินไปหรือเปล่าครับพี่ครับ โอ้โหแม่เจ้าเล่นเองยังตกใจเองเลยอะเฮ้ยเขามาช่วยกันแล้วอะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าตอนนี้เรามีพี่สมภพไปนั่งแทนแล้วมานี่เลยพี่สมภพไปเอาเก้าอี้ใกล้ๆตรงนั้นนั่นเลยนะเอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นดิคนเราทำไมมันดิ้นแรงจังเลยเนี่ยฮะเลิกดิ้นเลิกอารยะขัดขืนกับพี่นี่พอดีเลยค่ะเก้าอี้ตรงนี้มีคนปั่นเครื่องอยู่ใกล้ๆด้วยเอ้ยหยุดหยุดหยุดใครอนุญาตให้ปั่นไม่ให้ปั่นไม่ให้ปั่นอ๋อมันมาปั่นล่อให้เพื่อนนี่เองแหมพวกนี้แผนร้ายนะเราแผนร้ายนะเรานะโอเคช่วยกันเรียบร้อยงั้นก็เอาสมภพต่อเลยละกันจะไปไหนครับน้องสมภพอาจารย์โจเซฟคิดถึงแล้วครับไปรายงานตัวด่วนเลยครับอย่าอารยะขัดขืนโดดไม้ไปหนึ่ง step กลับมาดิโอ๊ยคริกเก็ตเดี๋ยวฉันมาเคลียร์กับแกฉันขอไล่สมภพก่อนแล้วไม้ตรงนี้พังไปเลยแล้วกัน จะหนีไปไหนต่อเราสมภพกลับมาดิกลับมาดิดูดเอาโถเอ้ยดูดติดไม้เฉยเลยแต่ว่าไม่เป็นไรกระโดดได้กระโดดข้ามไม้ได้ยังไงเรา เอ้ยนั่นน่ะจะพุ่งไปไหนรอด้วยโอ้โหไอเด็กนี่ไม่คิดจะรอกันหน่อยหน่อยเหรอเอ้าแม่งกดไฟวิวโถเอ้ยแหมไอ้สมภพถ้าเมื่อกี้แกไม่ได้มีไฟวิวหรอกก็นะแกโดน hitbox หมาฉันแดกแน่ แล้วคิดว่าตัวเองพุ่งได้คนเดียวเหรอนี่ก็พุ่งได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ดูดเข้ามาหนึ่งแล้วก็ฟาดแม่งเลยโอ้โหเมื่อกี้มันยังจะมีกระจิตกระใจมาชนเราอีกนะหรือเมื่อกี้มันจะลักบี้หนีวะแต่ก็ช่างมาเถอะว้าวเครื่องนั้นเสร็จแล้วนี่นา แต่ก็ไม่เป็นไรเหลือตั้ง3เครื่องนะคะทุกคนเรายังพอมีเวลาไล่เซอร์อยู่นะเอาไปจับนั่งเก้าอี้ไปก่อนเลยไอเด็กดื้อเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
และอีนางนี่ด่ากูสารแหน่
โอ้โหการที่คุณทำแบบนี้การที่คุณทำแบบนี้ยังมีไฟวิวอีกการที่คุณพี่ทำแบบนี้ มันจะเก่งกล้าสามารถเกินไปแล้วคนเรานี่เนี่ยบี้ไข่แม่งเลยอ่ะเปลี่ยนไปว่าจะพืชรอ cooldown สักแป๊บนึงนะคะทุกคนทนายอยู่นั่นกันก็ moonwalk โชว์ไปหนึ่ง step ตึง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  moonwalk มาจ้ากันพอดีเลยสวัสดีค่ะคุณทนายได้ข่าวว่าเจ็บอยู่ด้วยนะโดนทีเดียวก็น่าจะตุ๊บละแต่เมื่อกี้ไม่โดนว่ะขอใหม่ขอใหม่พับไม้ได้พับไปจะเล่นกี่ไม้เราอะพี่จะเล่นไม้หมด map ไปเลยก็ได้นะคนเดียวไม่ต้องแบ่งใครเฮ้ยกลับมาดิก่อนกลับมาขอดูหน่อยเอ้าดูติดไม้แต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้ stack เราเต็มปีบ stack เราเต็มปีบเรียบร้อยอ้าวนั่นคริกเก็ตลูกเองพอดีปะกลับไปหาคริกเก็ตกันดีกว่าสวัสดีนะคะพี่จะวิ่งไปไหนโอ้โหวิ่งไปโคตรไวเลยบ้าเอ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะทุกคนเพราะว่าเรามีลาบูตองอยู่แล้วนะยังไงก็ตามทันเนอะเพราะฉะนั้นคริกเก็ตค่ะยอมเราซะเถอะนะยังไงคืนนี้เธอก็ไม่รอดไปจากน้ำมือเราได้หรอกมาขอดูดอุ้ยดูดติดไม้อีกแล้วแม่อ้าวแต่ว่าพอดีเลยว่ะเห็นหลุมแล้วอ่ะฮ่าฮ่าฉันเห็นแล้วนะว่าหลุมมันอยู่ตรงนี้นะนายน่ะหนีฉันไปไม่รอดหรอกนะคริกเก็ตคงอะแหมได้ทีเล่นไม้กันหมด map แล้วนะพวกเองเนี่ยขอเคลียร์ไม้ออกไปก่อนละกันไม่ต้องเล่นอ้าววิ่งฉีกไปนู่นแต่ว่าไม่ให้ไป slow เอาไว้ก่อนเลย slow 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 ตีแน่อ้าวไม่โดนกรรมกรขอตีอีกทีนึงขอตีอีกทีนึงเรียบร้อย จังไงเซอร์เขาจะกดยอมแพ้กันเลยไหมแม่หนูรออยู่นะคะฮิฮิ เหมือนจะไม่งั้นก็วางปักแม่งไปเลยละกันอ่ะไปกลับไปหาทนายกันดีกว่าทุกคนล่าสุดจำได้ว่าตีทิ้งเอาไว้แถวข้างๆโรงงานแล้วนะเดี๋ยวเรากลับไปดูกันดีกว่าว่าเขายังอยู่อ้าวนั่นไงเจอพอดีเลยเอาละ slow motion slow mo แล้วก็ตีไฟวิวสวยกันทุกคนเลยอะ อ้าวไปกันแล้วเหรอ พวกพี่ไปกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ